สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามกรุณาให้ความสำคัญกับการพลาดพลัดหลงมาดูปูเก๋าราดพริก <laughs> ในบทเรียนนี้นะครับผมเป็นบทเรียนเก็บตก ถามว่าเก็บตกยังไง มันมีเรื่องบางเรื่องที่ผมได้เคยพูดไปในบทเก่าๆในเรื่องราวของการตีคอร์ดในเรื่องราวของการเล่นในเพลงของแบบการเล่นลักษณะต่างๆซึ่งในบทเรียนเก่าๆเนี่ยผมจะเน้นย้ำเสมอว่าการตีคอร์ดของเราเนี่ยมันคือลักษณะของการนับ 1 2 3 4 ก็คือนับตีคอร์ดห้องละคอร์ด 2 3 4 1 2 3 4 แล้วก็เปลี่ยน 1 2 3 4 แล้วก็เปลี่ยน 1 2 3 4 ซึ่งมันไม่มีปัญหาไม่ว่าคุณจะตี pattern ไหนก็แล้วแต่ถ้าตี1คอร์ดต่อ1ห้องมันไม่มีปัญหามันก็จะตีได้ 1 2 3 4 2 2 3 4 3 2 3 4 4 2 3 4 ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นกลุ่มคอร์ดง่ายๆนะครับก็คือ C A minor F แล้วก็โอ้โหไกลเว้ย ขออนุญาตใช้ตัวช่วยเป็นกระดานไว้บอร์ดนะครับซึ่งในที่นี้ ที่ผ่านมาเนี่ย1คอร์ดต่อ1ห้องมันไม่มีปัญหาในการที่เราเล่นคอร์ดแบบยกตัวอย่างเป็น pattern ลงลงขึ้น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 1 2 3 4นะครับยกตัวอย่างเป็น pattern การตีคอร์ดแบบง่ายๆแล้วกันนะเชื่อว่าทุกคนคงจะตีคอร์ดได้แล้วล่ะเมื่อเดินทางมาถึงจุดนี้ คราวนี้ในช่วงที่ผ่านมามันมีคำถามหนึ่งคำถามเกิดขึ้นว่าพี่ครับ ในกรณีที่มันหนึ่งคอร์ดต่อหนึ่งห้องเนี่ยโอเคมันไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า ไปเจอในการลักษณะการเขียนคอร์ดที่แบบว่า ยังไงดีอะ ในหนึ่งห้องเพลง ต้องเล่นถึง2คอร์ดถามว่าตียังไงหรือเกายังไงดีเพราะว่ามันไม่ครบ pattern นึกภาพออกไหมฮะอย่างสมมุติว่า C กับ A minor เนี่ยถ้าเกาเล่นแบบ picking ทั่วไปที่เราเคยเรียนกันมาที่เราเคยแนะนำกันไปก็คือเอา pattern มาตรฐานเลยคือเบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 1 มันก็จะครบจำนวนห้องพอดีมันก็จะครบ pattern การเกาของเราพอดีแต่คราวนี้เนี่ยมันจะเกิดปัญหาว่าอ้าวถ้าเกิดว่า C กับ A minor มันอยู่ห้องเดียวกันล่ะ <laughs> มันอยู่ห้องเดียวกันล่ะมันไม่สามารถที่จะเกาให้ครบ pattern ได้ถามว่าแก้ปัญหาโดยการเล่นให้เร็วขึ้นได้ไหม อย่าทำนะฮะ <laughs> มันอัปมงคล อย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาดมันอัปมงคลนะครับวิธีการเล่นในลักษณะนี้นะครับวิธีการเล่นในลักษณะนี้ในทางปฏิบัติ นะครับในทางปฏิบัติที่เราจะต้องตีคอร์ด สองคอร์ดในหนึ่งห้องเพลงหรือว่าเกาเล่น picking ในหนึ่งห้องเพลง2คอร์ดแบบนี้ให้ตัดมันดื้อๆเลยครับไม่ต้องไปคิดมากอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการตีคอร์ดธรรมดาใช่ไหม คอร์ด C นับ 1 2 3 จังหวะที่3คุณเปลี่ยนไปเป็น A เลยนะครับไอ้มือเนี้ยมันจะอยู่ในจังหวะลงลงขึ้นลงลงขึ้นอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจมันไม่ต้องไปสนใจมันทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาติผมเชื่อว่าตอนนี้ที่ทุกคนทำไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าบางทีเราไปใจจดใจจ่อกับไอ้มือฝั่งนี้มากเกินไปก็คือว่าเราจะท่องไงลงลงขึ้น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 เปลี่ยนลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยนลง มันก็เลยงงพอมาอะไรที่มันจะต้องเป็น2จังหวะใน1ห้องมันกลายเป็นว่าลงลงขึ้นลงลงขึ้นเอาชิบหายมันต้องไปแล้วยังไงต่อวะเนี่ย ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจครับผมเปลี่ยนมันไปดื้อๆเลยครับผมลงลงขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยนลงขึ้นลงลงขึ้นเปลี่ยนก็คือเราเปลี่ยนในจังหวะขึ้นนั่นเอง ลงลงขึ้นลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแค่นี้มันก็จะได้ในลักษณะของการตีคอร์ด2คอร์ดใน1ห้องเพลงแล้วนะครับคราวนี้มันก็มีปัญหาเข้ามาอีกว่าถ้ามันมี4คอร์ดล่ะถ้ามันมี3คอร์ดล่ะคือแบบว่า C A minor F G ไม่ปนกันมาอยู่ในห้องเดียวเลยทำไงดีนะครับผม เหมือนเดิมมือนี้มันจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มือนี้เราแยกประสาทมันออกไป หายแล้ว <laughs> ตามทันไหมครับ C A minor F G นะครับนับ 1 2 3 4 ถ้าตีลงอย่างเดียวมันก็จะเป็นอย่างนี้ 1 2 อาร์มเอาขอโทษที C A minor F G ผมกระโดดข้ามไป F 1 2 3 4 อันนี้คือลักษณะการตีลงอย่างเดียวเอาให้เข้าจังหวะแต่ถ้าจะตีแบบให้มันมีขึ้นบ้างก็ทำเหมือนเดิมครับโดยการตีสลับ1คอร์ดตี2ครั้งลงขึ้น 1 2 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 นะครับทำแบบนี้ง่ายๆเลยช่วงแรกมันอาจจะอึดอัดหน่อยถามว่าแก้ปัญหายังไงก็ดีดช้าๆนะครับดีดช้าๆเป็น 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 เมื่อเราชำนาญมันจะทำได้เร็วขึ้นโดยอัตโนมัติค่อยๆเพิ่มจังหวะ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 นี่คือลักษณะของการตีคอร์ดแบบว่าจังหวะละอันจังหวะละอันเลยหรือถ้าชำนาญมากๆแล้วปุ๊บ1และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ก็รวบกันมันไปเลยนะครับแต่เบื้องต้นไปช้าๆนะครับอย่ารีบมากเพราะถ้ารีบมากเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า จะเอาอะไรดีวะ <laughs> อะไรอย่างนี้มันจะทำไม่ได้นะครับมันจะทำไม่ได้อ่ะเอาใหม่นะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเป็น1คอร์ดต่อ1ห้องไม่มีปัญหา1และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 เอาจังหวะนี้ยืนเอาไว้นะครับที่เดิมคราวนี้เราลองเพิ่มเป็น2คอร์ดต่อ1ห้องบ้างนะ C A minor F G เหมือนเดิมนี่แหละอ่ะ ช้าๆผมจะนับช้าๆนะครับเป็น 1 2 3 4 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ก็คือตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงสลับกันไปอย่างนี้แค่นั้นเองอ้าวคราวนี้เป็นแบบว่า 4 คอร์ดเนี้ยมันมาอยู่ในห้องเดียวกันเลยอ้าวทำยังไงดีนะครับผมทำยังไงดีก็ทำอย่างนี้ <coughs> ก็คือนับจังหวะไปก่อนนับจังหวะยืนไปก่อนเลยคือ 1 2 3 4 แล้วก็ลงขึ้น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  1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 1 และ 2 และ 3 และ 4 ประเด็นของการฝึกหัดอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าคุณต้องใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วไปช้าๆเริ่มจากการนับจังหวะที่ช้าก่อนนะครับมันจริงๆมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเรายังไม่ชินกับมัน เรายังมือใหม่กับมันนั่นเองพูดได้ง่ายอ้าวคราวนี้ถ้าเป็นการเกาล่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นว่าถ้าเป็นการเกามันก็เบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3เบสมันก็ครบจังหวะพอดีใช่ไหมแต่เมื่อมันจะต้องแบบว่ามี2คอร์ดใน1ห้องทำยังไง เอาง่ายๆฮะเล่นถึงไหนเอาแค่นั้นแล้วก็ไปคอร์ดต่อไปเลยอย่างสมมุติว่าเล่นคอร์ด C ไป A minor 1และ2และ3มันอาจจะแบบว่าเอ้ยไปไม่ถึง1ไปไม่ถึงสายที่1ก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยมันจะผิด pattern มันจะผิดรูปแบบหรือเปล่าดนตรีมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันมีแต่ความเข้าใจมันมีแต่การมันมีแต่เรื่องของการความเข้าใจในการปรับนำเอาไปใช้ให้ได้แค่นั้นเองนะครับผมอ่ะทำให้ดูจนจบเนาะสมมุติว่า2คอร์ดต่อ1ห้องในการเกา1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และเบส3 2 3เปลี่ยน3 2 3เบส3 2 3เปลี่ยน3 2 3เบส ถ้าอยากจะเล่นสาย1ด้วยล่ะทำยังไงในเมื่อจังหวะมันไปไม่ถึงสายที่1ไอ้จังหวะที่เกี่ยวสาย2เนี่ยพ่วงสาย1มาด้วยเลยก็ได้นะครับโดยการดีดเกี่ยวมันขึ้นมาให้โดนทั้ง3สาย4สายมันก็ไม่ผิดนะครับลักษณะนี้เบส3 2 3 1 3เกี่ยว3เบส3เกี่ยว3 1 3เบส3 1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4และ1นั่นแหละคือวิธีการเปลี่ยนคอร์ดให้มันได้ใน1ห้อง2คอร์ดถ้า1ห้อง4คอร์ดล่ะ1และ2และ3และ4และ1และ2และ3และ4ก็ดีดแค่2สายก็ได้ หรือจะเอาแบบเมื่อกี้เอาใหม่นะอธิบายตรงนี้เพิ่มนิดนึง เบส3เบส3เปลี่ยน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 เอาแบบนี้ก็ได้หรือจะเกี่ยวสายหนึ่งขึ้นมาแบบเมื่อกี้ก็ยังได้อยู่เบส3เบสเกี่ยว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 เกี่ยวเบสทำไม <laughs> ไม่ใช่ อย่าแปลเจตนาผมผิดนะไม่ได้พาไปตกปลานะ <laughs> นี่แหละคือลักษณะของการเล่นเรียกว่า ในหนึ่งห้องเพลงมันมีหลายคอร์ดค่อยๆฝึกค่อยๆมองค่อยๆดูไปทีนิดฮะประเด็นคือเราใจร้อนพอเราใจร้อนแล้วเราจะทำไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผม หรือจะเอาแบบนี้ก็ได้ ก็คือดีดเบสแล้วก็เกี่ยว3สายพร้อมกันเลยโดยเอานิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางปึ้งดึง3สายเลยเบส เบส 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 สิ่งที่มันจะทำให้เราทำไม่ได้ก็คือว่าเราเปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน วิธีการแก้ปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันทำยังไง ก็ฝึก <laughs> ฝึกเปลี่ยนให้ทันนะครับฝึกเปลี่ยนให้ทัน ลองไปฝึกกันดูนะครับลองไปฝึกกันดูแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สอบถามกันมาได้เช่นเคยที่ทางคอมเมนต์ใต้ YouTube หรือว่าจะไปคุยกันที่ www.facebook.com/puugao แล้วก็กราบขอบพระคุณมากสำหรับทุกท่านที่ได้กรุณาอุดหนุน DVD นะครับอยู่ไหนวะDVD สอนกีตาร์นะครับ Guitar Picking โดยน้าปูนะฮะเป็นเรื่องราวของการเกากีตาร์เบื้องต้นจนสามารถที่จะบรรเลงเป็นเพลงก็คือแกะเพลงเองได้คร่าวๆนะครับผมมีจำนวน2แผ่น8บทเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางนิ้วเบสของแต่ละคอร์ดการฝึกการเปลี่ยนคอร์ดในจังหวะต่างๆการเทคนิคการเปลี่ยนอะไรพวกนี้เราไปดูแล้วกันนะครับถ้าท่านใดที่สนใจก็ สามารถรับไปอุปการะคุณได้ในราคาชุดละ399 บาทนะครับส่งฟรีแบบลงทะเบียนก็จะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันแล้วแต่ถ้าอยู่เชียงใหม่ก็อาจจะนานหน่อยนะเงี้ยแต่ถ้าเอาเร็วๆกว่านั้นแบบ EMS ปุ๊บถึงปั๊บเลยก็เพิ่ม20 บาท420 บาทเพิ่ม21 บาทก็ได้อาจจะได้ไม่ต้องมีเศษเป็น419 บาท <laughs> ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามนะก็ไปฝึกกันดูเนาะสำหรับการเปลี่ยนคอร์ดผมว่ามันไม่ยากหรอกมันยากเพราะว่าเราใจร้อนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชุดการสอนใหม่ๆของ กระผมได้นะครับเร็วๆนี้ในเรื่องราวของอะไรก็ไม่รู้แหละกำลังทำการถ่ายทำอยู่นะครับขอบคุณมากครับ